สวัสดีครับ วันนี้เจ้าขุนจะมาพามาเล่นลูกโป่งกันนะครับ
เราจะมาดูว่า
ว่าผลไม้อะไร
ที่โดนลูกโป่งแล้วมันจะแตก
โอเค
อันไหนของที่เราเตรียมมามีอะไรบ้าง
มี ทุเรียน
มีทุเรียนไหนครับที่ของที่เราเตรียมมามีอะไรบ้าง
นี่
มีทุเรียนทุเรียนกับอะไร
เรียกกระจม
แล้วก็
ลูกโป่ง
อะไร
ลูกโป่งครับ
ลูกโป่ง
งั้นเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้กัน ทำยังไงแกะยังไงเด้อ ตอนนี้เจ้าขุนกำลังแกะอยู่นะครับอุ้ย นี่ ลูกโป่งเล็ก
เป็นทำไมถึงต้องเอาตัวนี้มา
เพราะว่าเจ้าขุนเป่าไม่ได้นะครับ
เป่าไม่ได้อ๋อ อันนี้จะสูบได้ไหมเนี่ย
เจ้าขุนว่าได้ละ
ตอนนี้เราก็เป่าลูกโป่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกี่ลูกทั้งหมดกี่ลูก
นี่ 1 2 3
ทั้งหมด3ลูกนะครับนี่คือ คนที่จะเข้าร่วมเล่นเกมกับเราอีกหนึ่งท่านนะครับ
คน นี่คือคนกรรมการคนอ้วนมากเลยนะ
ตอนนี้เรามีผลไม้อยู่2อย่างนะครับ
โอ้ยไอ้พร้อมไอ้พร้อม
มีทุเรียน
เราจะให้เลือก1อย่างว่า ผลไม้ชนิดไหนที่จะทำให้ลูกโป่งแตกได้
ให้เจ้าคุณเลือกก่อน
ให้เจ้าขุนเลือกก่อน
เจ้าขุนว่า ทุเรียน
ทุเรียนจับไป
ส้ม
ส้มนะครับ
ยังไงก็ส้ม
งั้นเดี๋ยวก่อน
คือทำยังไงไม่เข้าใจ
ตัวไม่แตก
เขาบอกว่าไม่ให้ออกแรง
ส้ม ส้มส้มดูดิส้มดูดิ ก็ไม่แตกนะครับ
เรามาดู ว่าทุเรียนจะทำให้ลูกโป่งแตกไหม เจ้าคุณจัดการ
เดี๋ยวก่อนเหรอ
ก็ไม่แตกนะครับ ทุกคนยอมกันหรือยัง ยอมกันหรือยัง
งั้นเดี๋ยวเราลองใหม่
ต้องทำให้อันนี้น้ำตรงเปลือกส้มมันออกเหรอ
ก็ไม่แตกอยู่ดีครับยอมยัง
ยอมแล้ว
ยอมแล้วถือ
โอเคไหมโอเค
ดูนะครับว่าเปลือกส้มจะทำให้
งั้นเจ้าขุนขอเองได้ไหม
ลูกโป่งแตกได้ไหม
อย่า
พี่ขุนทดลองเองเลย
เจ้าขุน
เอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆ
เอ้า เนี่ย
เอาวางไว้ในนี้ดีกว่ามันจะเสียงดัง ไปบีบอะไร บีบ ไม่ใช่บีบอย่างนั้นบีบเอาสีเขียวลงดิ แตกไหม แตกไหม
ไม่แตก
งั้นไม่มีผิวออกเลยเนี่ย
กำลังจะทำนะครับ
ไม่ต้องโดนลูกโป่ง นี่ โอเคยัง
slow motion เลยนะครับ
Slow motion เลยนะครับ
สรุปอะไรที่ทำให้ลูกโป่งแตกได้
ส้ม
ไหนตรงไหนของส้ม อ๋อ
ต้องแค่ลูบลงไปก็แตกแล้วนะครับ
ถือว่าการทดลองนี้สำเร็จไหม
สำเร็จครับด้วยสิแรงมากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เจ้าขุนกับเจ้าคุณด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ